TOYOTA จ่อเปิดตัวรถยนต์โมเดลใหม่ หลังเผยภาพทีเซอร์ล่าสุด พร้อมประโยคว่าสิ่งใหม่กำลังจะเกิดขึ้น จากภาพดังกล่าวให้เบาะแสเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เนื่องจากยังไม่มีข้อมูลใดๆในตอนนี้นั่นเอง แต่จากการวิเคราะห์ทีเซอร์เบื้องต้นของสื่อท้องถิ่นในอเมริกา คาดว่านี่อาจจะเป็นรถปิกอัพขนาดเล็กกระทัดรัด ซึ่งเป็นโมเดลที่มีข่าวมาอย่างยาวนาน รวมไปถึงอาจมีเวอร์ชันไฟฟ้า อย่างที่ TOYOTA ปล่อยคอนเซปต์ออกมาก่อนหน้านี้ โดยมีเป้าหมายที่จะแข่งขันกับ Ford Maverick และ Hyundai Santa Cruz หากดูในมุมมองด้านท้ายรถ ก็มีความคล้ายปิกอัพไฟฟ้า Rivian อาร์ วัน ที อยู่นะครับ จากทีเซอร์จะพบแนวเส้นไฟท้าย แอล อี ดี คู่ ทอดยาวเต็มด้านกว้างของตัวรถ เมื่อดูช่วงหัวเก๋งที่มีการตั้งตรง และแนวหลังคาสูง จะมองว่าเป็นสัดส่วนของรถปิกอัพก็ถือว่ามีความเป็นไปได้สูง แต่ถ้าจะบอกว่ารถยนต์ TOYOTA ใหม่นี้ อาจมาในรูปแบบรถอเนกประสงค์ เอส ยู วี หรืออาจจะเป็น crossover ก็สามารถมองได้เช่นกันนะครับ ตัวรถมีด้านท้ายที่กว้าง พื้นที่ห้องโดยสารสูง หรืออาจจะเป็นทรงกล่อง พร้อมราวหลังคาและเสาอากาศ shark fin แต่สำหรับ Toyota ราฟ โฟร์ Land Cruiser สองห้าศูนย์ หรือ โฟร์รันเนอร์ ล้วนแต่เป็นรถใหม่ที่เพิ่งมีการเปิดตัวไปไม่นาน ดังนั้นจึงตัดตัวเลือกเหล่านี้ออกไปได้ สิ่งที่ยังคงเป็นไปได้คือ Toyota Highlander ใหม่ หรือไม่ก็อาจจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้า เอส ยู วี เบาะสามแถว กำลังจะมีการผลิตที่โรงงาน TOYOTA ในรัฐเคนตักกี้ เดิมทีมีกำหนดวางจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบห้า แต่ถูกเลื่อนมาเป็นช่วงครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นอีกโมเดลที่มีความเป็นไปได้เช่นกัน แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ตอนนี้นับว่ารายละเอียดยังมีน้อยอยู่นะครับ ติดตามว่าทีเซอร์ดังกล่าวจะเป็นรถรุ่นไหน และจะมีการเผยโฉมในช่วงใด ทำตลาดเฉพาะอเมริกาหรือทั่วโลก หากมีความคืบหน้าจะแจ้งให้ทราบอีกทีครับ